สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตา ควรที่จะสังเวชอายังกายโย ร่างกายนี้อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณชุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติ จากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงครังอิวา ปะรุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปัสสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสั งขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้ อายังโกเมกายโย กายของเรานี่แล โอทังปาทะตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัตถกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานัปปการสะสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสา คือผมทั้งหลายโลมา คือขนทั้งหลายนาคา คือเล็บทั้งหลายทันตา คือฟันทั้งหลายตาโจนัง มังสังเนื้อ นาหารูเอ็นทั้งหลายอาทิกระดูกทั้งหลายอาทิมินชังเยื่อในกระดูกว่ากลางม้ามหาทยังหัวใจ ยากานังตากิโลมะกังพังผืดปิหากังไต ปากขาสังปอดอันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังรักไส้ อุทริยังอาหารใหม่กาลีสังอาหารเก่าปิตังน้ำดีเสมหังน้ำเสลดปุโพน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโทน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันข้นอาสุน้ำตา วะสาน้ำมันเหลวเคโรน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูกลาสิกาน้ำมันไขข้อ มูตังน้ำมูดมัตตะเกมัตตะลุงคังเยื่อในสมองเอวะอายังเมกายโย กายของเรานี่อย่างนี้พุทธังปาทะตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัตถกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานัปการสะสุจิโน เต็ ไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆอย่างนี้แล อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุโขโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อาเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวร อาพยาปโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อานิโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตาอัพยาปชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปโมจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตารัตถสัมปติโตมามิคัจฉันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทา กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาปวิสันติ จะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป กายกรรมังวาจากรรมังม โนกัมมังสัพพะปาปังวินาสันตุ โยโทโส โมหารจิเต พุทธารสมิงปะปะกะโต มยา ขมัตเมพันเต กตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุ โยโทโส โมหารจิเต สัมหารสมิงปะปะกะโต มยาขมัตเมพันเตกตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุ โยโทโส โมหารจิเต สังขารสมิงปะปะกะโต มยาขมัตเมพันเตกตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุบาเพราะโลโภบาเพราะโทโสบาเพราะโมโหบาปุราณกรรมบาเปราณกรรมบาปัจจุบันกรรมบาปที่จำได้ก็ดีบาปที่จำไม่ได้ก็ดีปามาทาด้วยจิตก็ดีปามาทาด้วยใจก็ดีปามาทาด้วยอักขระพยัญชนะตัวใดตัวหนึ่งก็ดีบาปแต่หลังแสนเท่าบาปแต่เก่าแสนปีบาปแต่แรกแค่แต่ปีนี้เดือนนี้วันนี้ยามนี้เดี๋ยวนี้ก็ดีขอแด่พระพุทธังพระธรรมังพระสังฆังเจ้าจงกำจัดตัดออกจากใจของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าเถิด อุกาสทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัทเมพันเต กาสะขมามิพันเต วันทา มิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทธานิสุปฏิทิตังสารีริกธาตุมหาโพธิพุทธรูปังสกลังสทากายสาวจสามนาสาเทววันทาเมเตตถา เตสยาเนอาสเนทาเนขมะเนจาปิสัพพทา อุกาสวันทามิพันเตสัพพังอปาราทังขมทะเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตมังสา มินากตังปุญญังไมหังทาตมัง สาธุ สาธุสาธุ อนุโมทา มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทา มิ ครู อุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอหังวันทา มิ ตั้งใจ ให้พร้อมกัน พวกดิฉันนั่งรายเรียง วันทา โดยพร้อมเพรียงขออยู่เคียงแก้วสามประการ ลาทานองค์พระพุทธผู้บริสุทธิ์ในศาสนา ลาทานองค์พระธรรมผู้ชี้นำทางพ้นภัย ลาก่อนเราพระสงฆ์ผู้ดำรงเปี่ยมเมตตา พี่น้องเนาสาลา ได้เวลา จำต้องจร โชคดี เถิดพี่น้องทางพวกปองบ้านไกล ไกล วันหน้าเจอกันใหม่ ขอให้รวยสักมั่งมี ทำบุ ในวันนี้ขอให้มีสุขใจกาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีชัยในการงาน นกแก้วสามประการชีวิตอันจะสั่งไป เดือดร้อนทุกข์ในกายก็จะหายในบัดดล พวกเราทั้งหลายขออวยชัยให้ทุกทุกคน หันทาทามิมายังพันเต อาปุชามา พาหุกิจามายังพาหุการานิยัง
ยสถานิตุมเห กะลังมัญญะถา
สาธุภันเตนิพพานะปัจจโยโหตุ